สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านจากสถานีชุมทางบางซื่อนะ วันนี้นะมาดูขบวนรถเร็วนะที่ 112 เด่นชัยกรุงเทพนะ วันนี้เข้าในชานชาลาที่ 2 นะครับ เพราะว่าชาน 4 เนี่ยมีรถน้ำมันที่ 632 จอดอยู่นะ ตอนนี้ขบวนรถก็กำลังเคลื่อนออกจากสถานีชุมทางบางซื่อนะ ก็เป็น Alsthom หมายเลข 4211 นะครับ มาแล้วครับ เป็นขบวนรถเร็วที่สั้นมากนะ โอ้โห ขบวนรถก็จะไปจอดที่สถานีสามเสนเป็นสถานีต่อไปนะครับนี่นะ ดูชานชาลาที่ 4 วันนี้ขบวน 632 มาเร็วนะ ส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์นี่ก็จะชอบมาเร็วนะ เพราะว่าไม่ติดชั่วโมงเร่งด่วนนะ บรรยากาศยามเย็นที่บางซื่อนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ